ความเคารพตรงหน้าเปลี่ยน
ปกติครับ
มันจองเกินยอดไหมครับเกินเกินอัตรา
ไม่เกินค่ะ
ไม่เกิน
คือภายคือตำของ
พี่ครับพี่ครับเชิญ
นี่อยู่ข้างหน้าครับ น้ำจะมาทางด้วยกันสามทางทางนี้จะทางแดนหญิง แล้วก็สถานตรวจพิสูจน์แล้วก็มาจากอ่างน้ำของแดนแดนแดนชายแล้วก็ น้ำส่วนใหญ่แล้วตรงนี้จะเป็นน้ำจากการชำระร่างกายจะไม่ไม่ค่อย ครับ ครับแล้วก็น้ำฝนเวลาน้ำฝนก็จะออกตรงนี้ออกตรงนี้ก็เลยจะ
ออกมันปั๊มไหมข้างนอกมีปั๊ม
ต้องปั๊มไหมหรือไหลออกธรรมชาติ พอไหลออกไปแล้วไปลง
ค่ะเดี๋ยวจะทางนี้ออกไป
สุดท้ายไปไหน
สุดท้ายก็จะมีบ่ออีกบ่อเป็นบ่อสองจุดคือจุดที่หนึ่งคือบริเวณด้านหน้าเรือนจำที่ออกนะคะและอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ด้านหลังเรือนจำเพราะว่าลักษณะมันเป็นลักษณะ
ครับครับ
ของเรือนจำอะค่ะมันเป็นท้องอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันจะมีน้ำไหลออกสองทางค่ะท่าน เชิญท่าน เย็นค่ะท่าน ค่ะ มีค่ะแต่ว่า
ครับผู้ขังก็ยังขึ้น
น้ำไหลไหม
ไหลครับเราอาบฝักบัวเนี่ยครับ
ตรงนี้ด้วยนะ
นี่ก็
ดูทีก็ประมาณสองสามเดือนรอบ
รอบหนึ่งสองสามเดือน
สองสามเดือน
ผมนายอนงทำดีตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงานหน้าที่ดูแลอ่างอาบน้ำและบ่อขยะ มีความรับผิดชอบจำนวน ยี่สิบห้า ราย
เอาเอาให้
เราจะตักทุกวันครับ
ว่าเป็นถัง สแตนเลสเลยเหรอ
สุรกรรมครับการ
มันก็จะดูดออกจากตรงนี้ไอ้น้ำตรงนี้มันเป็นน้ำที่ไม่มีไขมันแล้วนะครับ มันมันมันจะซึมเข้าไปอยู่ในนั้นมันจะกินเลย
น้ำน้ำนี่มันไหลไปไหนต่อ
ก็ก็ออกไป ข้างนอกนะครับ
แซ่บเลย
เขาเรียกว่าเป็นระบบเสีย
ตามแต่ละแดนใช่ไหม
ว่างๆเราเราขอดูที
ตัวนี้ครับ ทำประดิษฐ์ให้ผู้ต้องขังทำประดิษฐ์ มาจากขวดพลาสติกครับ แต่ถ้าเป็นปิ๊บเป็นอะไรก็ทำไปที่ตัก
อ๋อนี่นี่ครับท่าน
ที่โกยขยะ
อ่า
โอ้อย่างดีเลย
เป็นเป็นจะเป็นขวดนะครับ เป็นขวดโค้กขวดอะไรเนี่ย แล้วก็เอาเอา
ปันผลแก่ผู้ต้องขังครับ
ปันผลให้กับผู้ต้องขังค่ะ
ดีดีอันนี้อันนี้ใช้
เดี๋ยว ว่างๆโดยปริมาณคนแค่นี้
เข้าขั้น
ขายคุณควรจะขายได้ตรงนี้ปุ๊บต้องเห็นไหม
ครับ ครับผมนายประเสริฐเอี่ยมศรีนักทันครับ
นี่นี่คือมื้อ
มื้อไหน
มื้อมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยง
ยังเปิดเลย
นี่ครับชิม
ชิมได้เดี๋ยวให้ท่านดู
อันนี้อันนี้นี่
คนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะอ๋อ นึกว่าสองจาน อ๋อแบบนี้
แล้ว ล้าง
ใช้
ใช้กี่ครั้ง
อันนี้อันนี้ใช้
เพิ่งเริ่ม
เริ่มท้องอยู่
ตามตามสบายครับตามสบายครับ
ลงครัวกับเบเกอรี่กับ
ลงครัวกับเบเกอรี่รวมกันเลย
ค่ะค่ะคนแยกโซนกัน
เราทำได้ทุกอย่างค่ะ
เอาด้านนี้
ก็
โรงอาหารก็ตรงนี้
ใช่ค่ะท่านก็ลงตรงนี้หมด
ขอขออนุญาตครับจำนวนจำกัดออกก็นอก
ของนี่เลยค่ะ
นี่ถังอะไรเนี่ย
เยี่ยม
อ๋อ นี่คือคือผลิตเองนะฮะ
ค่ะผลิตเองแล้วก็ คือปีหกสิบที่ที่ร้องนี่คือ
นี่ไม่เห็นมีน้ำไหลมาเลย
ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ย
เฮ้ยแล้วน้ำห้องน้ำห้องส้วมที่ที่ว่าไหลล้นมัน พี่บอกตรงนู้นข้างล่างเฉย ครับ ครับครับ ถ้าเราทำบอกเราไม่ได้ทำอะไรนะ ไหลไปเลยได้ไหม ไหล